บูโน่ไปแล้ว มาซิยาหลุดแล้วครับ เป็นลักรัดฟอร์ด เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ ซีรีส์แมนยูนะ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปเตะนะ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับ เบอร์ลี่นะ แล้วก็ไปแมนซิตี้ แล้วก็ไปเจอกับปารีสนะ โอเค ปารีสนี่เตะที่บ้านเรา โอเค เดี๋ยวผมไปทำภารกิจอะไรสักอย่างให้มันเสร็จก่อนนะ เนี่ย เมสันกินวูดก็เป็นกองหน้า complete เรียบร้อยละ โอเค เราก็ต้องไป กด Y change position ด้วย โอเค เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะกันดีกว่าว่าเราจะให้ เมสันกินวูดนี่เล่นประมาณไหนดีนะ ถ้าเป็น balance นี่ก็ ค่อยๆโตไปทุกอย่าง Target Man นี่ไม่น่าได้นะ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ใหญ่มาก Poacher อารมณ์แบบว่าวิ่งเข้าฮอตจบสกอร์วิ่งทะลุลายกองหลังเนี่ย น่าจะดีนะ ใช้เวลาฝึก6 week นี่6 week Mobile Striker คืออะไรมือถือกองหน้ามือถือ แม่ อันนี้ก็เข้าท่านะ อารมณ์เหมือน หน้าต่ำนี้ป่ะ มันมี short pass ด้วย น่าจะอารมณ์ประมาณหน้าต่ำได้ อันนี้ก็ Complete Striker แต่ถ้าเป็นหน้า Mobile Striker นี่มันจะได้ skill move เพิ่มด้วยว่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ ผมเอานี้แล้วกัน Mobile Striker เนี่ย หน้ามือถือ ไป ฝึก1 week โอเค เดี๋ยวเรายังมีอีกภารกิจหนึ่งก็คือ ต่อสัญญา Paul Pogba นะ ไปเดี๋ยวไปต่อสัญญา Pogba ก่อนนะ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง แน่นอนตำแหน่งสำคัญอยู่แล้ว ต้องการสัญญา3 ปี 3 ปีก็30พอดี โอเค Pogba ต่อ3 ปี ไม่ต้องการค่าฉีกสัญญานะ 240,000 โอเค แล้วก็ค่าเซ็นสัญญา เอาไปสัก 1.5 ล้านแล้วกัน ให้ไปกินขนมเล่น โอเค submit offer ค่าเหนื่อย 240,000 แล้วก็ค่าเซ็น 1.5 ล้าน อายุโอเค โอเค happy กันสองฝ่าย โอเค แล้วก็ต่อสัญญา Pogba เรียบร้อยนะ 3 ปี เขาน่าจะอายุ 30 พอดี นะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวไป kick off กันดีกว่า เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเจอเบอร์ลี่นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าจะใส่ชุดสำรองไปนะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปเจอแมนซิตี้ต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เอาล่ะ ก็ ประมาณนี้นะ ผมจะให้ดาโล่ก็เป็นปีกขวาไปก่อน เปลี่ยนสำรองทุกตำแหน่ง แล้วก็มีแมนจี้เนี่ย แต่ยังไม่ค่อยเก่งนะ แต่เราไม่มีสำรองแล้ว โอเค ประมาณนี้ก่อน ใช้ได้ใช้ได้ ไปลุยกันดีกว่า ครับวันบิ๊กกระโดดวอร์มอยู่ฮะ วอร์มอยู่ ยิงไป3ประตู 3 เกมหลังมานะ โอเคกำลังฟอร์มกำลังมาฮะ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ออกไปเยือนเบอร์ลี่ ใช่ไหมเราออกไปเยือนใช่ไหมใช่ โอเคครับ เริ่มครับ นี่แน่ เมนจี้ ดาโลเป็นปีกขวาไป เฮ้ย แดนนี่เจมไป แดนนี่เจมไปแล้ว แดนนี่เจมเปิดให้เพื่อน โอ้โห วันเดอร์พิก เอ้า จ่ายติดอีกชิบหาย ไม่แน่ให้เฟร็ด ไหลไปที่เจมเจมไปที่กินวูดกินวูดเห็นปีกขวาไปดาโล ฮึบ ยังไม่ออกครับ ดาโลเปิดติดเทเลอร์ สวย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วเนี่ย อีบ้าเอ้ย โอ้โห มันหลุดง่ายอย่างวะ ลูกนี้ครับกองหลังเราโอ้โหอยู่ทั้ง2ตัวโดนเขาแหวกง่ายๆเมนจี้ครับ เขายังเด็กครับเรายังไม่ต้องโทษเขามาก เขาต้องพัฒนาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ ชิบหาย เฮนเดอร์สันเซฟได้ฮะ เฮนเดอร์สันกินวูด ไหลไปที่กลางให้วันเดอร์เบก ไหลไปที่แล้วก็ออกไปอีกทีแดนนี่เจมส์ยิงโอ้โห โอ้โหลื่นออกเลยยังไงเนี่ยกินวูดน่าเสียดายวะ แดนนี่เจมส์เลี้ยงได้เอ้า สวย เฟล็ด แม็กโทมิเน่ไปที่เมสันกินวูด กินวูดไหลทะลุช่องไปที่เดโกดาโล ดาโลก็ใช่แล้วความเร็ว เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนไหมโอ้โหติดฮะติดลองไว้ แฟนแมนยูส่งเสียงเชียร์กันใหญ่ครับขอประตูเลยครับ โอ้จบเวลาครึ่งแรกไปครับ เบอร์ลี่ออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0นะฮะ เดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ เอาละครับแมนยูครับเริ่มครึ่งหลังครับเปลี่ยน2ตัวครับมาซิยาลแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสลงมานะฮะ แล้วก็ปรับแผนเป็น attacking ไปเริ่ม ครึ่งหลังกันต่อครับแมนเชสเตอร์ตามเบอร์ลี่อยู่1-0นะฮะ ฟอร์ซูเมซ่า เคาะอยู่ฮะเคาะหาบอลอยู่ ไปแล้วครับไหลบูโน่ หาเพื่อน วันเดอร์เบก แม็กโทมิเน่ โอ้เฟสสวยเรียบร้อยครับดอนนี่วันเดอร์เบก ทำประตูได้แล้วครับ เป็นประตูที่4จาก4เกมเลยครับ ฟอร์มกำลังมาครับตอนนี้ ดอนนี่วันเดอร์เบก ดูนี่ครับคออยู่หน้ากรอบเขตโทษอยู่นานเคาะไปเข้ามาวันเดอร์เบกเติมไปหาที่ว่างหลุดเลยครับเฟสจ่ายให้ เฟส ที่เมสันกินุสไอเฟอร์นันเดส อ้าวสวย เฟสจ่ายไปที่แดนนี่เจมส์ยิงเรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำได้แล้วครับ หลังจากปรับเกมรุกฮะ เริ่มต่อบอลชิงสไตล์แมนยูเข้าทำประตูได้เรียบร้อยฮะ ไปดีใจกับแฟนๆไงเฮ้ยโควิดเดี๋ยวมึง ครับดอนนี่ครับ จ่ายให้เฟสจ่ายให้แดนนี่เจมส์ที่เติมเข้ามาเรียบร้อยครับ แดนนี่เจมส์ครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับ ยิงอัดเต็มข้ออยู่แล้ว ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกครับแดนนี่เจมส์ตบมือหน่อยฮะขอเสียงตบมือให้กำลังใจและฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ <coughs> ฝากติดตามด้วยโอเคเริ่มมาต่อ สวยครับวิลเลียม ที่เฟส เอาตัวนี้โอ้โหสวยมากครับจังหวะนี้ บูโน่ยังไงดีบูโน่ยิงติดเซฟฮะพีคอก ลูกนี้อองโตนี่มาเซียวจ่ายได้สวยมากฮะ เรียกตอกส้นใจมาเลยแล้วบูโน่กระชากหลุดไปเลยครับยิงเข้ามุมแต่ผู้รักษาประตู ถือว่าเซฟได้ดีฮะเอาละครับลูก set piece เราต้องระวังให้ดีครับ เราเสียจากลูก set piece เยอะแล้ว เฮ้ย บังไว้ มันจี้สวย อ้าว โอ้โห เมนจี้เสียครับผมเสียท่า ให้กองหน้าเบอร์ลี่หรือเปล่า เสียจุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูนี่ครับเมนจี้ตามไปประกบโอ้ไปเข้าขาเขาจริงๆครับ เรียกว่าเสียเหลี่ยมครับเด็กยังประสบการณ์น้อยนะฮะ นี่ครับเป็นหน้าที่แฮนเดอร์สันฮะ ที่ต้องเซฟ ได้ไหม รีบานเหรอเฮ้ยเห็นมองซ้ายนะเว้ยเรียบร้อยเซฟได้ครับ แฮนเดอร์สัน ครับ โหหลุดจังหวะนี้สุดปลายมือเลย เดเกอาถึงกับหนวดกระตกเลยฮะ วันเดอร์บิ๊กเอ้ยอุ้ย เร็วไป ผมชิ่งเร็วไปหน่อยฮะ เอาจะหลุดอีกแล้ว เขายังได้อยู่โอ้ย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 โอ้โห โดนตีเสมอนาทีบาปอ่ะ2-2ครับ เบอร์ลี่ตามตีเสมอแมนยูได้นาทีบาปอีกแล้ว ค่อยๆชิงโอเคครับหลุดสวย ที่แม็กโทมิเน่ยึกไปบนเอาบูโน่อึ๊บยังได้อยู่ เฟสไปที่ดอนนี่ โอ้โหพลิกไม่สวยเลย แม็กโทยังได้อยู่จบยังจบเป็นที่เรียบร้อยครับ2-2ครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์โดนยิงนาทีบาปอีกแล้ว ครับ แบ่งแต้มกันไหมครับคนละ1แต้มนะ โอเคครับตอนนี้ เราตามแมนซิตี้อยู่6แต้ม เราไปเสมอนัดตะกี้โอ้โหฉีกไป6แต้มเลย เพราะฉะนั้นนี่เราต้องพยายามชนะแมนซิตี้ให้ได้นะครับจะได้ลดช่องว่าง ให้ได้นะโอเคไป เราจัดชุดเต็มอยู่แล้วเอาครับศึกแมนเชสเตอร์ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ แมนเชสเตอร์เจ้าบ้านนะครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะพบแมนซิตี้ฮะ เปิดเบนาโต้อะอุ้ยฟาวนะ โอเค อ้าวเขายังได้อยู่วะ บล็อกกลางอยู่ สวย เฮ้ยจับดีๆเอ้ยสวยแล้วเดอะบอยด้วย ดีอุ้ย ยังโอ้โหเดอะบอยยิงครับเดกอาเซฟไม่ได้ เนเวสให้ที่แม็กควาย แมนซิตี้นี่เพชรแดนบนหนักเหมือนกันนะเนี่ยซานโชไปที่มาซิยา Pogba เห็นอะไรไหมเฟอร์นันโญมงออกไปได้ แต่บอลยังไม่ออกครับอ้าวออกเลยออกกูเนี่ย มันขยันไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ยต่อกันดีไว้เฮ้ย เดอะบอยยังไง เกือบไปแล้ว วันบิสมึงใจเฮียเลย ให้เก่งอีกแล้ว โอ้ยชิบหายหลุด โอ้โห ดีนะเด็กแกไม่หลงสเตอร์ลิงครับได้ยิงแมนยูเกือบโดนแล้วฮะ โอ้โห เป๊ปครับเป๊ปกวาเดียร่าฮะ จะเล่นสั้นเหรอครับแมนซิตี้เล่นสั้นครับสเตอร์ลิงอ้าวเปิดเลยแม็กควายมงมานะ อะไรกันวัด ตกใจหมดนึกว่าจุดโทษครับ โอเค แม็กควายให้บูโน่ไปที่ Pogba ไหลโอ แมนซิตี้ press หนักครับแดนบน press หนักมากบูโน่ไปที่ Pogba เสียเลย ได้ยิงยังวะเนี่ยกู เอาครับ เนเวสไปที่ ไม่ผ่านนะ อุ้ยเดอะบอย สวย ไป Pogba โอ้โหเราขึ้นเกมไม่ได้เลยว่ะสวนไม่ได้เลยเฮ้ย แมนซิตี้เล่นน่าโกมากครับวันนี้ ของเกมอยู่ฝ่ายเดียวเลย ติดวันพิษ ผมได้เสียวมากอ้าว โอ้ยบอยล่วงว่างด้วย เฮ้ยโอเค อาหาติดอีกแล้ว ทำไมมันไม่ขาดทีวะ บีบไป สวย โอ้โห ติดอีกแล้วไปไม่รอด มันก็ของบอลกันดีแล้วเกินโอเค Pogba ไม่ โอเคเสียหมดเลย โอ้ยเสียบอลอีกแล้ววะ โดนแมนซิตี้พับสนามบุกฮะ เซอร์เก้ไม่ได้มั้ง โหถึกว่ะ15แล้ว สวย ไปสวน สานโช ที่มาซิยาว บูโน่เห็นไปแล้วรัดฟอร์ด เราอาศัยจังหวะสวนอย่างเดียว รัดฟอร์ดล็อกมันหนึ่ง ไหลกลาง บูโน่ยิงเรียบร้อยเอา อะไรวะ <laughs> นึกว่าเข้า โอ้โห เอาละครับเรามาต่อครึ่งหลังกันดีกว่าครับ ยังคง0-0ครับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะฮะ ครึ่งแรกแมนซิตี้พับสนามบุกแมนยูยับยับเลยฮะแมนยูมีโอกาสสวนจังหวะเดียวเกือบเป็นประตูแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ขอรับก่อน เขายังไม่เติมเท่าไหร่ เฮ้ยเปิดนี้ โอเคเอ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียว จ่ายอะไรอย่างนี้เสียวหมด ไปซานโช เราเน้นสวนฮะ ซานโชให้มาซิยา มาซิยาเสียไหมเนี่ยโอ้เสียแล้ว เอาละครับแมนยูได้จังหวะสวนอย่างนี้แล้ว ซานโชไปที่องโตนี่องโตนี่ยังไม่เสียบอลไปที่ Pogba ยิง ติดเซฟ ติดเซฟเอดิสัน ตอนนี้เนเวสออกครับมาที่ วันเดอร์เบก ลงแทนโอ้ บูโน่ไปแล้วมาซิยาหลุดแล้วครับ เป็นล่างรัดฟอร์ดยิงเรียบร้อยครับ ขอสวนทีเดียวพอ มาขัดรัดฟอร์ดครับ ลูกนี้เริ่มจากที่ว่าบูโน่ยืนงงอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บอลก็ต่อมาเรื่อยหลุดเฉยนะ ครับโมโนแทงให้มาซิยาวครับหลุดเลยครับ แล้วมาซิยาวก็ปาดไปให้มาคารัสฟอร์ดยิงย้อนสอนไป มาคารัสฟอร์ดเต็มข้อด้วยเท้าซ้ายนะฮะ บอลติดไซนิดๆ เอาละครับแมนยูฮะ รัสฟอร์ดยิงไป5ลูกครับในพรีเมียร์ลีก เอาละครับแมนยูครับขึ้นนำ1-0แล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว ต้องระวังเควินเดอบรอยน์ดีๆเฮ้ยชิบหายหลุดไปแล้ว เอ้ยโอ้โหเด็กแก สุดยอดเพื่อน โอ้ย Pogba ใจติดชิบหายแล้วยังไม่จบยังไม่จบ ดีปะ ไม่ดีเท่าไหร่ Pogba ต่อส้นให้ แม็กควาย มาที่ อ้าวลูกเชาะเอาสวนแล้วครับ ไปหน่อย เอาจะไหลให้มาซิยาวไปติดลูกเชาะได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ลูกชอไปแล้วลูกชอ มาสูงให้เราเฮ้ยกลางว่างเพื่อนจ่ายช้าแล้ว อุ้ย อุ้ย เอาตัวนี้ยิงออกเฉยเลย แฮร์รี่แม็กควายเหนื่อยครับ มาที่ลินเดเลิฟ สตีได้ลูกตั้งเตะมุมฮะ เปิดขึ้นมาโด่งๆเลย เฮ้ยหมูไม่เคลียร์ไม่ขัดเคลียร์ไปก่อนโอ้ย เสียวหมดไปแล้วสวนอีกแล้วครับ ลัดฟอร์ดฮะได้บอลฝากอองโตนี่มาซิยาว ไปอีกแล้วครับอองโตนี่มาซิยาวหลุดแล้วครับหลุดแล้วลัดฟอร์ดมึงล้ำหน้าอองโตนี่มาซิยาวยิงติดเฟรมไม่เป็น2ประตูฮะ ครับตอนนี้ใกล้สู่เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะ ใกล้ละ ต้องระวังครับครบ4 นาที ต้องระวังนาทีบาดอย่างเงี้ยแหละ ดีบูโน่ ยัง เอ้ยใหญ่เข้ารถ สวยลินเดเลฟไป สวนอีกต่อสวนอีกรอบครับ บูโน่ไปแล้วมาคารัตฟอร์ด ล็อกไปหนึ่ง โอ้จะโอ้เล่นท่าเยอะไปหน่อยฮะ โอเคจบครับผม ศึก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาร์บี้แมตช์นะฮะ แมนยูชนะไปได้1-0นะครับ เรียกว่าแมนยูโดนพับสนามบุกกันยับยับเลยนะ แต่อาศัยจังหวะสวนกลับ ทำประตูได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาถึงศึก UCL นะครับ แต่สำหรับศึกนี้นี่ผมว่าจะลด rotation นักเตะนะ ก็ใส่แบบจริงบ้างผสมสำรองบ้างเพราะดูจากแต้มแล้วเนี่ย น่าจะเข้ารอบแล้วล่ะนะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากโอกาสเข้ารอบสูงอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวไปจัดตัวก่อน ตอนแรกว่าจะ rotation นี่ก็เกิดสำรองเกือบยกทีมแล้วเนี่ยมีแค่รัชฟอร์ดกับเฟอร์นันเดสมา โอเคเราไป ล้างตากับปารีสดีกว่า ครับแมนยูครับวันนี้เปิดบ้านนะฮะ รับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งนัดก่อนนี้เราโดนไปเยอะเหมือนกันนะ เอาละครับเริ่มครับแมนเชสเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสบอลถ้วย UCL ครับ สำหรับแมตช์นี้ไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะเข้ารอบคู่แล้วล่ะนะ แต่นี่เจมส์มึงเปิดให้ใครเนี่ยฮะ บรูโน่ไหลอ้าวไปที่ลัดฟอร์ด กระชากมองเมสันกินวูดโอ้โหแย่ขาวเกือบเข้าชนเสาเสียดายฮะ มีคนคว่ำไปหนึ่งละ สวยสวยสวยไปบรูโน่มองลัดฟอร์ดไปแล้วครับลัดฟอร์ดวิ่งแล้วกระชากหลุดแล้วฮะลัดฟอร์ดยิง ติดเซฟนาวาสครับ เมสันกินวูดไปที่แดนนี่เจมส์บรูโน่เฟอร์นันเดสอ้าววันเดอร์บิ๊กหลุดแล้วโอเค วันเดอร์บิ๊กยิงเรียบร้อยครับจอห์นนี่วันเดอร์บิ๊ก เติมขึ้นมาดีครับจังหวะนี้ ครับเราเปิดนำปารีสไปได้แล้วครับจังหวะนี้ครับบูโน่ไปที่เมสันกินวูดเห็นวันเดอร์บิ๊กวิ่งสอดมาแล้วก็ไหลไปง่ายๆวันเดอร์บิ๊กยิงจับหนึ่งจังหวะยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ ยิงไป3ประตูแล้วครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาเรื่องอยู่นะ โอเคกินวูดขามันพันกันเหลือเกิน เนเวสเปิดให้เดนนี่เจมส์จับบอลยาวเหลือเกินแล้วก็ล้ำหน้าด้วยครับ ไปที่เนเวส ไหลกลางไปที่ดอนนี่ มาที่เมสันกินวูดออกไปอีกไปที่ไอเนี่ยวิลเลียมเห็นลัดฟอร์ดไปแล้วปาดมาลัดฟอร์ดจับหนึ่งจังหวะยิงเรียบร้อยครับ แมนยูบอกขอล้างแค้นรอบที่แล้วหน่อยนะฮะ มาคาลัดฟอร์ดครับ วันนี้เป็นสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะฮะ นำน้องๆมาเตะกับปารีสนะฮะ แฟนๆดีใจกันยกใหญ่เลยฮะ ลูกนี้ กินวูดจ่ายไปให้วิลเลียมเห็นรัดฟอร์ดปาดมาเลยรัดฟอร์ดจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงไปด้านขวามือของประตูยิงแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ2ลูกนะฮะจากวันเดอร์บิ๊กแล้วก็มาคันรัดฟอร์ด นี่ติดเนเวส สวย บูโน่ วันเดอร์บิ๊กเห็นรัดฟอร์ด ล็อกมาหนึ่งล็อกมาสองหลุดแล้วครับรัดฟอร์ดยังไงรัดฟอร์ดยิงเองเรียบร้อยครับ มาคัดรัดฟอร์ด ยิงประตูที่2ของตัวเองได้ครับในแมตช์นี้มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนออกก่อนนะ ลูกนี้รู้สึกจะเป็นลูเบนเนเบสนะแทงมาให้มาคารัดฟอร์ดมาที่ปีกแล้วก็ โชว์ skill 2จังหวะแล้วก็หลุดมาเลยฮะ ยิงมุมถนัดของเขาเลยฮะ มาคารัดฟอร์ดครับ ยิงแปรเข้าข้างถนัดมันจะลูกติดไซส์เรียบร้อยครับ มุมถนัดมุมเดิม ก็ดีใจกับเจมส์ใหญ่ครับ ระวังเรื่องโควิดด้วยนะฮะ โอเคจบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยอ้าวมีเรื่องกันมีเรื่อง เฮ้ยใครมาผลักเนเวสอีคาดี้เหรอ เฮ้ยมึงทำอะไรโฟซูเมนซ่าเสียวหมด โอเคอ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โหแมนยูเสียฟรีคิกครับ ระยะอันตรายเลยครับ ระยะปั่นของเนย์ม่าร์เลยครับเฮนเดอร์สันจะเซฟได้ไหมครับ เนย์ม่าร์ยิงอุ้ยชนคาน เอาจัดๆทั้งเนย์ม่าร์ กำแพงโดดไม่ถึงฮะโอ้โหลูกมันฮุกนะเนี่ยไปชนคานไม่งั้นเฮนเดอร์สันหมดสิทธิ์เซฟแล้วครับ เอา เรียบร้อยจอแดนซานโช อีกแล้วจอแดนซานโชต้องจาดอน ซานโชโชโชไม่เข้าเว้ย ปารีสเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเสริมผู้เล่นแนวรุกขึ้นมานะฮะ แบ็กบ้าออก ใครเข้ามาแทนไม่ทันมอง เฮ้ยเอ้าอุ้ย ติดดักเฮนเดอร์สันก็ยังโอ้ยังไม่เข้าครับเอ็มบัปเป้ยิงติดเสา ไม่ได้ตีไข่แตกครับปารีส โอ้โห เอ็มบัปเป้พลาดไปยังน่าเสียดายนะฮะ พอ Pogba ไปที่ กินวุฒเอ้าจะไหลไปเจมหน่อยล้ำแล้วเจมกลับมาก่อน ที่พอ Pogba กินวุฒออกปีกให้ซานโชเพื่อนเติมเพื่อน ยังไม่เติมอ่ะ Pogba ยิงติดนะครับติดบล็อก โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้แมนยูล้างแค้นได้ฮะยิงไป3-0ฮะ นัดที่แล้วรู้สึกจะโดนไป4ป่ะ 4-1 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็สามารถผ่านเข้ารอบ UCL ไปได้เรียบร้อยนะครับน่าจะอันดับ1นะใช่อันดับ1ละเพราะว่าเราชนะปารีสนัดนี้ ตอนนี้วันเดอร์เบคครับยิงไป1ประตูฮะจากโอกาส1ครั้ง เอาละครับก็สำหรับ EP นี้นะก็ถือว่าเราเจอแมนซิตี้เนี่ยเป็นงานหนักเหมือนกันนะแต่ว่าเราจี้ แต้มแมนซิตี้ได้แล้วล่ะเนี่ย หลังจากที่เราชนะเขาไปได้ เราก็จี้อยู่3แต้ม ประตูได้เสียดีกว่าใช่เราบวก31เขาบวก19ก็ ถือว่าล้างแค้นปารีสได้สำเร็จโอเค แถมเข้าอันดับ1ของกลุ่มด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย ไปแล้วสวัสดีครับ